สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้น เราจะมาพูดถึง ข่าวลือจากชาวโซเชียล ที่ได้มีการพูดถึงกัน ลือสนั่นโซเชียล ส่วนมากข้อมูล ที่พากันลือกัน จะไม่ค่อยพลาดและข่าวลือนั้นก็ได้มาจากชาวบ้าน ในพื้นที่หรือไม่ โดยสิ่งที่พูดกันนี้ก็คือ เมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ค้นบ้าน ของนายชัยพล เมื่อไม่นานมานี่เองก็ได้มีกลุ่มชาวโซเชียล ได้บอกว่า มีชาวบ้านหายไป สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มีหมาย ซึ่งก็คาดกันว่า คนที่หายไปนั้นเป็นพรานหรือเปล่า กับลูกด้วยที่ตำรวจนั้นใช้กันเป็นพยาน ก็พากันต่างคาดเดากันต่างๆนานา และล่าสุดก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์ข้อความ โดยมีใจความว่า พยานที่ถูกกักตัว สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่ใช่นายพรานและลูก แต่เป็นหนึ่งในสามหนุ่มสามมุมครับ แฮชแท็ก เฉลยแล้วนะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า พรานหว่างหรือเปล่าคะ คนที่บอกเมียทิ้งหลังน้องหายไปบวชล้างสวยใช่ไหมคะแต่หากเราย้อนกลับไปถึงสามหนุ่ม สามหนุ่มวอยแบนด์ ที่ว่านี้ ตอนมีคดีของน้องชมพู่ ตั้งแต่เกิดเรื่องนะคะ นายหว่างนั้นก็เคยได้เผยกับผู้สื่อข่าว คือช่องอมรินทร์ทีวี โดยนายหว่างได้บอกว่า ช่วงที่ตนหนีไปบวชนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปสอบถาม และสอบสวนบอกว่าให้รับสารภาพเถอะ หากเราย้อนไปในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ได้มีการพูดคุย กับนายวาง ชาวบ้านกกอก ถึงกรณีที่ชาวโซเชียลได้ตั้งข้อสงสัยว่า นายหว่างนั้นเป็นใคร โดยนายหว่างได้ยืนยันว่าตนและสามเณรสัตยา ก็คือคนเดียวกัน ซึ่งนายหว่างก็เป็นหนึ่งที่ออกตามหาน้องชมพู่ และเป็นคนที่ตำรวจได้เคยมาสอบปากคำ โดยนายหว่างได้ยืนยันว่าตนนั้นบริสุทธิ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับคดีของน้องชมพู่ พร้อมกันนี้ยังได้มีการเปิดใจ เปิดเผยไทม์ไลน์ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ โดยนายวางแสดงไทม์ไลน์ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่บ้านทั้งวัน ไม่ได้ออกไปไหน ส่วนวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเช้า ก็ยังอยู่ที่บ้าน จากนั้นเวลา เก้านาฬิกา น้องสดิ้ง เดินมาที่บ้าน เพื่อหาน้องชมพู่ จากนั้นก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย ให้ช่วยกันค้นหา ตนจำเวลาได้แน่ชัด ที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศไม่ได้ เพราะไม่ได้ดูนาฬิกา แต่ก็คาดการว่า อยู่ในช่วงระหว่างเวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกา หลังจากที่ตนได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ตนก็ช่วยออกตามหาน้อง โดยได้หาตามที่ร่างทรง และหมอดูได้แนะนำ ซึ่งตอนแรกนั้นยังเดินหารอบๆบ้าน ที่สวนยางพารา และไร่มันสำปะหลัง จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกา ได้เดินตามหาตามห้วยบุง โดยนายวางได้ไปกับลุงคล้ายสองคน แต่ไม่ได้ขึ้นเขา หากันที่ตีนภูเท่านั้น ก่อนจะกลับบ้านเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ส่วนวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายหว่างได้เผยไทม์ไลน์ ในเวลา แปดนาฬิกา โดยได้เริ่มตามหาน้องชมพู่อีกครั้ง โดยได้เดินตามหาไปทางห้วยบุง จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ได้มีการขึ้นเขา ซึ่งประเด็นตรงนี้ที่ชาวโซเชียล ได้สงสัย โดยนายหว่างบอกว่าได้เดินขึ้นเขาไปกันสามคน เดินไปทางอ่างกบ คนที่เดินขึ้นเขาไปด้วย ก็คือหนึ่งมีลุงคล้าย สองก็คือลุงพล แต่ขึ้นไปไม่ถึงจุดพบศพ แล้วก็ได้มีการเดินกลับบ้านในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายหว่างได้บอกว่าตนนั้นอยู่ที่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน เพราะตนนั้นปวดขา หลังจากนั้นตนก็ได้บวชเป็นสามเณร ที่วัดภูผาแอก ซึ่งจำวันบวชที่แน่ชัดไม่ได้ มีการคาดการณ์ว่า เป็นวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้บวช สิบห้า วัน สาเหตุที่ได้บวช เพราะตนนั้น มีปัญหาในครอบครัว จึงบวชเพื่อเสริมบารมี ให้กับชีวิต ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยตอนที่บวชเป็นสามเณรอยู่ที่นั่น ตำรวจได้มาสอบปากคำ ที่วัดภูผาแอก ถามเหมือนกันกับที่นักข่าวถาม โดยตำรวจนั้นให้ไล่ไทม์ไลน์ และถามว่า ได้ไปตามหาน้องชมพู่หรือไม่ และถามเหตุผลว่าบวชทำไม ตนก็ให้การ ไปตามกับที่บอกกับนักข่าว เมื่อถามว่า เคยขึ้นภูเหล็กไฟบ่อยหรือไม่ นายหว่างก็ได้ตอบว่าตนเคยขึ้น สามถึงสี่ ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว ตนก็ไม่ได้ขึ้นอีกเลย จนกระทั่งมาเกิดเรื่องของน้องชมพู่